รู้จักนิ่ง รู้จักเงียบ เพื่อตัวเอง ยิ่งโต ยิ่งรู้สึกว่าบางเรื่องอยู่เงียบๆจะดีกว่า พูดไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้น จะแย่ลงด้วยซ้ำไปในบางที และในบางเรื่องก็ทำนิ่งๆ เฉยๆบ้าง อย่าโวยวายแสดงความรู้สึกหรือคอมเมนต์อะไรออกไปมากมาย ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อตัวเอง ดีใจก็ให้พอดี เสียใจก็ให้พอเหมาะ โมโหให้น้อย มีความสุขให้มาก ยิ่งโตก็ยิ่งต้องใช้สติให้มาก ไตร่ตรองพิจารณาทุกเรื่องให้ดี ก่อนพูด ก่อนคิด ก่อนตัดสินใจทำอะไรลงไป เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะรักหรือชื่นชมในตัวเรา ถ้าเราเผลอทำตัวไม่ถูกไม่ควร คนรอเหยียบก็อาจจะมี คนดีรอให้กำลังใจก็มีเยอะ ทุกอย่างอาจไม่เป็นอย่างที่คิดไว้ก็ได้ ใครจะรู้ โลกไม่ได้เลวร้ายหรอก แต่ก็ไม่ได้สวยงามมากขนาดนั้น ทำให้ตัวเองมีค่าแบบอากาศ นิ่งเฉย สัมผัสไม่ได้ แต่ทุกคนขาดไม่ได้ สร้างความดีสะสมบารมีนั้นจึงสำคัญ ทำเท่าที่มีโอกาสได้ทำ ความดีเมื่อทำแล้วต่อให้ไม่มีใครเห็น อย่างน้อยตัวเราเองที่เห็น คนทำดีเดินไปไหน ไม่ต้องคอยมาระวังหลัง เพราะไม่มีศัตรูคู่แค้น ความดีที่เราทำนั้นก็เปรียบดังอากาศ อาจมองไม่เห็นแต่รู้สึกได้ พายุนั้นก็เปรียบดังกับความโกรธที่กระทบใจ ในวันที่เราโกรธนั้น ก็เหมือนเราเอาผ้าปิดตาแล้วทำตามอารมณ์ เราจะไม่เห็นเลยว่าเราทำหรือพูดอะไรไปบ้าง แต่คนรอบข้างเขาจะมองเห็นได้อย่างชัดเจน ดังนั้นความโกรธจึงเป็นพิษต่อผู้โกรธเอง อย่าได้เอาความโกรธเพียงชั่วคราวไปแลกเปลี่ยนกับความรู้สึกดีๆที่เขามีให้ เพราะต่อให้คนดีแค่ไหน เขาก็มีขีดจำกัดของเขาเหมือนกัน ถ้าโกรธบ่อยจนควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ระวังจะเสียคนดีๆรอบตัวไปโดยไม่รู้ตัว